วิธีกินมันกุ้งที่ถูกต้อง คือในกระดองเนี้ยนะ เต็มไปด้วยซีฟู้ดอะบอกเลย เยอะมากอะโอ้โห นุ่มเลยอะมันชอบเกาหลีมากกว่า อืม สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ห้องอาหาร The Dining Room ค่ะ โรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok วันนี้บุ๊งจะพาไปกินเป็นบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นนะคะ บุฟเฟ่ต์มื้อเย็นจะราคาเดียวกันหมดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ ก็คืออยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทเน็ต สามารถกินได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มค่ะ
Cheese, I like this.
อันนี้เป็นบรีซึ่งตรงกลางเนี่ยสอดไส้ด้วยทรัฟเฟิลนะคะ นอกจากนี้ยังมีชีสไว้ให้ต่างๆอีกมากมาย มีทั้ง hard cheese ค่ะ แล้วก็ soft cheese ตรงนี้จะเป็น cold cut Parma ham พาสตรามี่ ซาลามี่ coppa
And um,
อันนี้เป็นพวก pickle ต่างๆ ตัวนี้คือบรีนะคะ สอดไส้ด้วยทรัฟเฟิลนุ่มเลยค่ะ แล้วมีกลิ่นหอมทรัฟเฟิลอร่อยมาก กินกับถั่วนะ อื้อหือโต๊ะกินแล้วอร่อย อร่อยมาก เนี่ยค่ะ แคนตาลูปเนี่ยมากินกับ cold cut อืม hot dish นะคะ ตรงนี้อาหารไทยจะมีข้าวผัดปูกระเพาะปลาน้ำแดง มัสมั่นเนื้อปลาหมึกกับกุ้งผัดไข่เค็ม ไก่ย่างขมิ้นค่ะ ข้างบนโรยด้วยหอมเจียว สลัดผักค่ะ มีทั้งแบบให้เราทำคลุกเคล้าเองนะคะ กับแบบที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้คือบีทรูทค่ะ แล้วก็เป็น smoked salmon นะคะ ชีสมอสซาเรลล่าสดกับมะเขือเทศ อกเป็ดกินกับส้มค่ะ อันนี้เป็นนิซัวสลัดก็คือสลัดทูน่านะ ผักย่างข้างมียำแมงกะพรุน ยำส้มโอ ยำหมูยอ ขาดไม่ได้คือข้าวตังนาตัง ถัดมาเป็นมุมอาหารอินเดียนะคะ อันนี้คือโอเว่น
Samosa.
ถูกต้อง อันนี้ chicken tikka ค่ะบริยานี
Biryani.
ข้าวหมก ส่วนอันนี้ก็คือ dal dal ก็คือแกงถั่วนะคะ lentil แล้วก็นาน บีทรูท smoked salmon ที่เนี่ยจะไม่ได้เค็มมากนะคะกำลังดี กระเพาะปลาน้ำแดงที่เนี่ยเนี่ยเขาใช้กระเพาะปลาแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ โห กระเพาะปลาดีมากเลยค่ะ กินร้อนๆอย่างเงี้ย ชื่นใจ ซีฟู้ด on ice ค่ะ ก็จะมีเป็นกั้งนะคะ หอยหวาน หอยแมลงภู่ กุ้ง แซลมอนดอง กุ้งดอง ยำปลาหมึกนะ
Mm-hmm.
อืม หอยนางรมสดนะคะ ถ้าเป็นมื้อเย็นจะมีสองสายพันธุ์ค่ะเอาจริงๆมีสามนะ ก็คือเกาหลี ถ้าเกาหลีเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ฟินเดอร์แคลร์นะคะ ฟินเดอร์แคลร์เขาจะแกะให้สดๆเลย ตรงนี้เป็นหอยนางรมที่ข้างบนเป็นตัวเจลลี่โชยุ แล้วก็อันนี้เป็นช็อตข้างในเป็นหอยนางรมเช่นกัน ตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหม มันคือเกาหลี ถ้าเป็นฟินเดอร์แคลร์จะเป็นแบบตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ บุ๊งอะชอบกินแบบเกาหลี ชอบกินแบบ อวบอ้วน หืม หวาน ฟินเดอร์แคลร์ตัวมันจะเล็กๆบางๆอ่ะ
When I eat oyster, I expect saltiness, not sweetness.
มันชอบเกาหลีมากกว่า อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่จะออก เปรี้ยวเค็มนะคะ ไม่ไม่หวาน เผ็ดพอสมควร
Because you always start with this.
เพราะมันกินง่ายสุด <laughs> เขาผ่ามาให้แล้วไง
Yeah.
น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
Why are you putting it so far away from yourself? You're gonna sit and dip.
อืมนั่นสิเอามาวางใกล้ๆหน่อย มัสโซที่นี่เขาตัวใหญ่ดีจังเลยนะ ที่เด็ดที่สุดก็คือตัวนี้ ปูทะเลนึ่งค่ะ สามารถสั่งทานได้แบบไม่อั้นเลย ปูนึ่งเนี่ยเราสามารถสั่งจากพนักงานได้เลยนะคะ เขาจะนึ่งมาให้เราแบบร้อนๆ อื้อหือ หวานมาก โห ถ้าใครชอบกินปูฟินเลยเนี่ย เนี่ยเราเน้นกินส่วนนี้เลยโต้ Carving Station นะคะ จะมีเป็นซี่โครงแกะย่าง เนื้อเซอร์ลอยค่ะ หนังหมูกรอบน่ากินมาก กุ้งแม่น้ำเผาค่ะ ตัวนี้เป็นปลาแซลมอนอบเกลือ ของโปรดของเรา มันก็คือ beef cheek goulash นั่นเอง
No, this is my favorite.
อันนี้คืออะไร อ๋อ ไอ้ pork tenderloin roulade ใช่ไหมตัวชอบอันนี้ มันก็คือหมูอ่ะ ข้างในเป็นไส้สอดไส้นะ แล้วก็ม้วนเป็นก้อนกลมๆราดกับซอสเกรวี่ค่ะ ตัวนี้คือ crab gratin นะคะ มี potato gratin ด้วย แล้วก็เป็น truffle mash เป็น crab bisque ค่ะ ตรงนี้เป็นมุมอาหารอิตาเลียนค่ะ ก็จะมีพาสต้าเส้น สาม แบบเพนเน่สปาเกตตี้ แล้วก็เฟตตูชินี่ ในส่วนของซอสนะคะ มีคาโบนาร่าค่ะ beef bolognese นะคะ แล้วก็พิซซ่ามี สอง หน้า มาที่ The Dining Room อย่าลืมกิน แกะถูก โอ้โห นุ่มเลยอ่ะ อร่อยมาก แกะนุ่มสุกกำลังดีค่ะ ถ้าชอบความสุกแบบไหนก็คือบอกเขาได้เลยค่ะ เนื้อเซอร์ลอยค่ะ ราดด้วยซอส red wine นะคะ โอ้ยดูนุ่มมากเลย โอ้โห ดู นุ่มมาก ตัวซอสเนี่ยจะมีกลิ่นของโรสแมรี่ด้วยค่ะ กุ้งเผา มีมันไหม นี่ หืม อร่อยมาก เนื้อเนี่ยแน่นเลย แล้วหวาน วิธีกินมันกุ้งที่ถูกต้อง
<laughs> ช้อน
<laughs> ทำแบบนี้ นี่ไงคะ
Really?
เย็บ โอ้โห ฟินมากค่ะ นี่นะคะ ช้อนนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยที่ดีมาก ดีทุกตัว อืม อีกสักรอบ ดูดู หมูกรอบ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม โหหนังกรอบเลยอ่ะ นี่มาไม่ต้องนานแล้วนะคะยังกรอบอยู่เลยอ่ะ อืม อันนี้เป็น pork roulade roulade ก็คือการเอาหมูไปม้วนอ่ะข้างในสอดไส้นะคะ เสิร์ฟคู่กับซอสเกรวี่ ไส้ที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นแบบแบบผลไม้อ่ะ beef cheese goulash ก็คือส่วนแก้มวัวเนี่ยตุ๋นจนมันนุ่มเลยค่ะอันนี้อร่อยมากมาทุกครั้งบุ๊งกินทุกครั้งเลย อืม ในนี้มีซีฟู้ดอยู่เยอะมากมีทั้งเนื้อกุ้งค่ะมีหอยแมงภู่ มีหอยเชลล์นำไปปรุงรสกับตัวครีมนะคะแล้วก็โปะด้วยชีสแล้วก็อบค่ะ ทั้งกระดองปูนี่คือมีแต่ซีฟู้ดล้วนๆ มุมอาหารญี่ปุ่นค่ะเป็นปลาดิบประเภทต่างๆนะคะถ้าเป็นมื้อเย็นจะมีฮามาจิด้วย ซูชิแล้วก็มากิ
Oh, oh, it's a bowl.
นี่ก็คือนี่ไง ข้าวด้งอ่ะข้าวด้ง อ่าปลาสด อันนี้พุงปลาแซลมอน คีบแบบจัมโบ้เลยนะ อืม นิกรีก็มีฮามาจิเหมือนกันนะคะ ก็โอเคนะปลาชิ้นใหญ่อยู่ ที่เป็นแซลมอนอาบุริค่ะ อืม มุมอาหารจีนนะคะปลานึ่งเต้าซี่ อันนี้ของโปรดค่ะเสี่ยวหลงเปา ติ่มซำนะคะมีฮักเก๋าขนมจีบนะคะซาลาเปาไส้หมูแดงกับไส้ครีมอันนี้มันเป็ดย่างฮ่องกงอ่ะดูหน้าตามันหน้าหนังน่าจะกรอบนะ มีผลไม้สดขนมเบเกอรี่ต่างๆค่ะ มุมขนมไทยมีบัวลอยด้วยข้าวเหนียวมะม่วง ไอศครีม homemade ค่ะมีหกรสชาตินะคะโอเว่นมามจะเอาอันนี้คาราเมลบิสคอตตี้ อะไรอ่ะ
วานิลลาวานิลลากับเอ่อคาราเมลฮะ
อืม อืม คาราเมลอร่อยมาก ข้างในมันมีกรุบๆด้วยมีเขาใส่ตัวบิสคอตตี้อ่ะ เป็นคุกกี้ของทางอิตาเลียนอะนะโอเว่นคาราเมลหมดแล้ว นั่นเป็นสูตรเป็นขนมหวานของอิตาเลียนนะคะข้างล่างมันจะเป็น Lady Finger นะคะไปจุ่มในตัว กาแฟเอสเปรสโซ่แล้วข้างบนก็จะเป็นมาสคาโปเน่ชีสค่ะแล้วก็โรยด้วยผง โกโก้ อืมเนียนนุ่มอร่อยเลยแล้วไม่หวานมากด้วย โหอร่อยมาก อืมตรงนี้เป็นเบเกอรี่ต่างๆนะคะ อืมอะไรเอ่ย น่าจะเป็นราสเบอร์รี่นะ เนี่ยอืม ข้าวเหนียวมะม่วง เราเอาสังขยามากินด้วยกัน Yes นี่ไง thank you อร่อยจริง ไปเอามาอีกจาน บัวลอยใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ อื้อหือเป็นคน enjoy การกินขนมมาก ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ หรือขนมไทยนะคะ อร่อยทั้งหมดทุกอย่างเลยค่ะ ที่บุ๊งชอบทำก็คือเอาไอ้ข้าวเหนียวเนี่ย ใส่ในบัวลอยเนี่ย <laughs> เป็นไงครับโอเว่น
อร่อยฮะ
ชอบอะไรที่สุด
แกะฮะ
เห็นไหมมาที่นี่ต้องกินแกะ ส่วนบุ๊งนะคะ ชอบทั้งเนื้อ ทั้งแกะ ทั้งปู คือปกติบุ๊งไม่ค่อยกินปูนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาแคร็กปูมาให้เราอ่ะง่ายต่อการกินมากเลย แล้วเนื้อปูเนี่ยหวานอร่อย กุ้งเผาก็อร่อยค่ะ สดทุกตัว ตัวใหญ่ มันกุ้งนี่อร่อยมาก ขนมหวานก็อร่อยทุกตัว เอาเป็นว่ามากินที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวบุ๊งออโต้ แล้วก็โอเว่นจะไปกินกันต่อแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันกด
Like
กด
แชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะ บ๊ายบาย What?